สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ USA Today นั้นรายงานข่าวนะครับว่าวอลมาร์ทกลายเป็นห้างค้าปลีกรายล่าสุดที่ถอดกะทิชาวเกาะออกจากชั้นวางสินค้ารวมถึงในเว็บไซต์ที่ขายสินค้าออนไลน์จากกรณีที่องค์กรพิทักษ์สัตว์หรือว่าพีต้ากล่าวหาว่าผู้ผลิตกะทิชาวเกาะมีการใช้แรงงานลิงโดยการตัดสินใจถอดสินค้าจากประเทศไทยดังกล่าวขึ้นหลังจากที่ทางการไทยจะมีการชี้แจงว่าไม่มีการใช้แรงงานลิงแล้วก็ตาม รายงานระบุว่าการถอดกะทิชาวเกาะออกจากชั้นวางของของวอลมาร์ทมีขึ้นหลังจากที่หลายห้างก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นโครเกอร์ คอสโก้ ทาร์เก็ต เวกแมน วอลกรีนรวมถึงช็อปแอนด์ช็อปเลิกเก็บสต็อกและก็ถอดกะทิชาวเกาะออกจากชั้นวางไปก่อนหน้านี้หลังจากพีต้าออกมากล่าวหาว่ากะทิชาวเกาะมีการใช้วัตถุดิบจากเกษตรกรที่ใช้แรงงานลิงในการเก็บมะพร้าวซึ่งเป็นการทารุณกรรมสัตว์ เทรซี่เรมันประธานพีต้าระบุในแถลงการว่าการค้ามะพร้าวที่ใช้ลิงเพื่อเป็นสัตว์สังคมมาล่ามโซ่และใช้งานเป็นเครื่องจักรเก็บมะพร้าวทำให้ลิงขาดโอกาสที่จะได้กินเล่นและได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับครอบครัวหลังการเปิดเผยของพีต้าจากการยืนยันความโหดร้ายของฟาร์มมะพร้าวผู้ค้าปลีกหลายรายก็เริ่มถอดกะทิชาวเกาะออกจากชั้นวางและขอยกย่องวอลมาร์ทสำหรับการตัดสินใจครั้งนี้ พีต้าระบุด้วยว่าวอลมาร์ทนั้นได้รับอีเมลจากผู้สนับสนุนพีต้าเรียกร้องให้ถอดกะทิชาวเกาะออกจากชั้นวางมากถึง 86,000 ฉบับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าการดำเนินการดังกล่าวของวอลมาร์ทมีขึ้นแม้ทางการไทยรวมถึงบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายหัวกะทิแท้จะชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวไปแล้วว่าสินค้ากะทิไทยนั้นไม่ได้มีการนำลิงมาเก็บมะพร้าวในกระบวนการผลิตแต่อย่างใดนอกจากนี้ยังมีการจ้างบริษัทนานาชาติทำสำรวจตรวจสอบย้อนกลับไปในการผลิตสินค้าแล้วและมีการประสานส่งข้อมูลชี้แจงไปยังพีต้าแล้วด้วย USA Today ระบุว่าพีต้าผลักดันให้มีการถอดสินค้ากะทิชาวเกาะออกจากชั้นวางในร้านค้าปลีกนับตั้งแต่ปี 2019 หลังจากผู้ตรวจสอบเดินทางไปยังฟาร์ม 8 แห่งในประเทศไทยและพบว่ามีการบังคับใช้ลิงให้เก็บมะพร้าวเป็นการข่มเหงและใช้ประโยชน์จากลิงมีการล่ามโซ่และขังกรงแคบๆด้วย ต่อมาในปี 2020 บริษัทผู้ตรวจสอบเนี่ยนะครับที่ทำสัญญากับบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดก็เข้าไปตรวจสอบแบบสุ่มกับฟาร์ม 64 แห่งจากทั้งหมด 814 ฟาร์มก็พบว่าไม่มีลิงถูกใช้ในการเก็บมะพร้าวแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามเนี่ยพีต้าระบุว่าการสืบสวนที่แยกส่วนกันยืนยันว่าการตรวจสอบดังกล่าวนั้นบิดเบือนและไม่ดีพอและบอกว่าหลายๆบริษัทและผู้บริโภคกำลังถูกหลอกลวงเกี่ยวกับการใช้แรงงานลิงพีต้ายังระบุนะครับว่าล่าสุดมีร้านค้า 4,000 ขออภัยร้านค้า 45,000 แห่งที่ถอดกะทิชาวเกาะออกจากชั้นวางและกำลังผลักดันให้ร้านค้าปลีกอื่นๆทำในแบบเดียวกันต่อไปนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย เมื่อปลายปี 2564 เนี่ยก็มีห้างคอสโก้ห้างค้าปลีกรายใหญ่ของสหรัฐเนี่ยนะฮะก็มีการประกาศหยุดสั่งซื้อกะทิชาวเกาะของไทยหลังจากที่กลุ่มพีต้าหรือว่ากลุ่มพิทักษ์สิทธิสัตว์นั้นเนี่ยครับไปกล่าวหาว่าใช้แรงงานลิงแม้ว่ามีการชี้แจงไปแล้วเนี่ยครับแต่ว่าปรากฏว่า ในส่วนของทางด้าน พีต้านั้นยังคงยืนยันนะครับว่าเรามีการใช้แรงงานลิงนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะดังนั้นเนี่ยนี่เป็นอีกกรณีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่านี่เป็นกรณีเรื่องของการที่จะกีดกันทางการค้าใช่หรือไม่หรือว่าพีต้านั้นเนี่ยครับไปตรวจสอบและพบการใช้แรงงานลิงจริงแต่ว่าถ้าเอาเรื่องของสถานการณ์เนี่ยครับก็จะเห็นว่าปกติแล้วเนี่ยการใช้นะครับการทำฟาร์มในการทำกะทิเนี่ยนะมีการตรวจสอบไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้มีแบบนั้นนะครับแต่พีต้ายังยืนยันว่า มีแล้วก็ยังยืนยันว่า ผลการตรวจสอบนั้นเป็นผลการตรวจสอบที่เชื่อถือไม่ได้แล้วก็นี่แหละครับทำให้ล่าสุดนั้นห้างค้าปลีกอย่างวอลมาร์ทกลายเป็นอีกห้างหนึ่งนะครับที่ถอดสินค้าไทยออกจากทางด้านชั้นวางของชั้นวางขายในต่างประเทศครับ